จิตใจมันฟุ้งซ่าน มันก็แสดงความจริงให้เราเห็น เมื่อมันฟุ้งไปแล้วมันเกิดยินดียินร้ายมันเกิดสุขเกิดทุกข์มันก็แสดงความจริงให้เรารู้เราเห็น เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรเราจะเอาประโยชน์จากมันได้อย่างไร พระอานนท์ก็ทูลให้พระพุทธเจ้าเทศนา พระองค์ก็เทศนาว่าใจไม่พอใจ ความพอใจคือกามตัณหาความไม่พอใจคือความทุกข์เกิดขึ้นมาในจิตในใจ พอนักปฏิบัติมา ส่วนสำคัญก็คือ การ
แล้วก็ได้ฉันอันนี้แหละ เพราะกับข้าวมันจะกบข้าวในก้นบาตร ท่านที่มีข้าว ก็ขอให้เหลือนิดเดียว เนื้อปลาทะเลได้ไปเยอะฉันได้เลย ก็ตักได้นะถ้าตักไม่ได้ วางใส่ข้าวเขาคนมาใส่ข้าวใส่น้ำใส่หมดเลยก็ได้
ในกลุ่มสัตว์เดรัจฉาน จึงไม่สามารถที่จะ สำเร็จพระโสดาบันได้ ดังนั้นพื้นฐานในการปฏิบัติ การหลักพื้นฐานมนุษย์ให้สมบูรณ์ เราอาศัยหลักศีลห้าข้อ เมื่อเรามีศีลห้าข้อบริสุทธิ์บริบูรณ์แถมกุศลกรรมบถจิตเข้าไปด้วย ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ เหมือนกับภาชนะทองคอยรองรับคุณธรรม
สามารถ ท่านให้รักบาปมันเป็นบุญท่านจะบอกไหล เมื่อบาปน้อยลงเราก็ไม่ต้องกลัวตกไปสู่ทุคติ บุญมากขึ้นก็ไปสุคติ